ดูดิ แฟนไฟมันยังไม่เอาเลยดูดิมัน เล็กจัดแฟนไฟตัวใหญ่กว่าอีก แฟนไฟขึ้นมาข้างบนลูก ขึ้นมาข้างบนเอาขึ้นมาข้างบน เอาขึ้นไป ขึ้นไปเอาขึ้นไปเออขึ้นไป เออ ขึ้นไปเอาเปล่า <laughs> ใช้โค้ดซื้อใช้ แต้มเล่น ลดลงมาเหลือ77 บาท โถ ก็เอาไว้นั่งรองตูดได้อยู่ นะรองตูดไม่ให้เจ็บ เฟรนช์ฟรายมุ่นใหญ่เลย <laughs> ไฟจะกัด เอาเข้าไป เออ เฟรนช์ฟรายก็เยี่ยวเก่งๆเดี๋ยวนี้ เยี่ยวเยอะด้วย แล้วก็มีกลิ่นแล้วด้วยนะเยี่ยวตอนนี้ แต่กลิ่นไม่เหม็นมากแค่นั้นเอง